ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะเพื่อนๆ จัดของขวัญให้กับตัวเองและก็คนที่คุณรักได้ที่ Hoop Station เลยค่ะ เพียงใส่โค้ด HS Mania สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด 10%สินค้าที่ลดอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยได้สิทธิ์จับรางวัลลุ้นรางวัลทุกเดือนด้วยค่ะ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ พรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆติดตามชมกันค่ะ การบรรยายไทยของพวกเราใน NBA League Pass เวลา 9 โมงเช้า LA Lakers เดินทางไปเยือน Phoenix Suns ค่ะ โอ้โห มันร้อนแรงอย่างแน่นอน ยังคงมีโค้ดฟรีแจกให้นะคะ เพื่อนๆคว้าโค้ดฟรีค่ะ แล้วใช้ได้เลย โค้ดฟรีนี้สามารถใช้ย้อนหลังได้ทั้งวันในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ และในคลิปนี้ค่ะ ติดตามชมข่าวรอบลีกกัน ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ ขอกำลังใจอีกนิดนึงใกล้สิ้นปีแล้วขอไลค์ด้วยนะคะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ ขอด้วยค่ะมุ่งหน้าสู่แสน
ครับ
sub ด้วยกันตอนนี้ใกล้สุดๆแล้วนะคะมิเน่เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยนะคะ
ครับ
เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ค่ะรวมเป็น team member กันนะคะ
มาเริ่มที่ข่าวคราวของ LA Clippers กันสักหน่อยนะครับ ในเกมที่ผ่านมาพวกเขาได้ความยอดเยี่ยมเหลือเกินในการเล่นของคาวายเลเนอร์ดทั้งๆที่ไม่มีทั้งพอลจอร์จไม่มีทั้งอีวิซ่าซูบักแล้วก็ไม่มีกำลังสำคัญหลายคนเลยนะครับ แต่ตัวของคาวายเนี่ยมีเกมที่ดีเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิง fadeaway การยิง 3 คะแนน เรียกว่าการยิงการข้ามจังหวะทุกอย่างของคาวายเนี่ยดูเข้าที่แล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับก็เลยสามารถนำทีมเอาชนะวอชิงตันวิเซอร์สไปได้ ตัวของคาวายเนี่ยทำไปทั้งหมดถึง 31 แต้มนะครับเป็นการทำมากที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้และในภาพรวมทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นการทำแตะระดับ 30 แต้มในครั้งแรกนะครับตั้งแต่เมษายนปี 2021 แต่ในจุดหนึ่งที่น่าสนใจเหลือเกินนะครับในฤดูกาลนี้ที่ผลงานของตัวคาวายเนี่ยตกลงไปชัดเจนเลยนั่นคือการยิง 3 คะแนน จนถึงตอนนี้ของฤดูกาลการยิง 3 คะแนนของตัวเขาอยู่ที่ระดับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับแต่หลังจากจบเกมตัวของคาวายเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับเขาบอกว่าต่อให้ตัวของเขาเนี่ยยิงลงเพียงแค่ 5% เขาก็จะยิงต่อไปถ้าเกิดมีจังหวะที่สมควรเขาก็จะยิงครับแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยก็จะพยายามเดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดต่อไป และตัวของเขาเองก็มั่นใจนะครับว่ายังคงมีเวลาเหลือเฟือครับในฤดูกาลปกติ และตัวของเขาจะพร้อมมากๆเลยครับในช่วงเพลย์ออฟในตอนนี้เนี่ยทีม LA Clippers ลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด 32 เกมนะครับนั่นหมายความว่าทีมของพวกเขายังคงเหลืออีก 50 เกมในฤดูกาลนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆถามแอดมินนะครับว่าถ้าเกิดไม่นับทั้งพอลจอร์จไม่นับคาวายเลยเนี่ยที่เพิ่งลงมาสนามทำการแข่งขันประมาณ 11 เกมเนี่ยนะครับใครคือนักกีฬาที่ทำผลงานดีที่สุดประทับใจที่สุดของทีม ส่วนตัวแอดมินขอยกให้ 2 คนนะครับนั่นคือมาคัสมอริสแล้วก็ตัวของอีวิซ่าซูบะทั้ง 2 คนนี้เนี่ยนะครับถือว่าช่วยงานทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการ rebound การยิง 3 คะแนนของมาคัสมอริสในขณะที่อีวิซ่าซูบักเราก็เห็นการพัฒนาของการเล่นตัวเขานะครับอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการบล็อกการทำแต้มบางเกมเนี่ย rebound เป็นว่าเล่นเลยนะครับกลายเป็นเครื่องจักรในการ rebound เลย แต่ก็เป็นอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าจนถึงตอนนี้เดือนธันวาคมเข้าไปแล้วนักกีฬาภายในทีมของ Clippers ก็ยังคงมีการบาดเจ็บสลับกันไปมาตลอดเลยนะครับทีมของพวกเขายังไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมขนาดนั้นตัวของควายเลเนอร์ดเองตัวของพอลจอร์จเองเนี่ยก็ยังคงต้องระวังในการลงสนามทำการแข่งขันนะครับอย่างควายเนี่ยยังไม่สามารถลงแบบ2เกมติดได้เลยตัวของจอห์นวอลก็ยังคงมีการพยายามเรียกฟอร์มของตัวเองกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการเข้าทำหรือว่าจะเป็นการยิงระยะต่างๆซึ่งในจุดนี้เนี่ยทำให้ตัวของ tyronn lue หัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยนะครับมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น 5 ตัวแรกกว่า 12 ครั้งนะครับจากการลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด 32 เกมของทีมในฤดูกาลจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับตัวของ tyronn lue เนี่ยเขาก็ตั้งความหวังเอาไว้นะครับเขาวางแผนเอาไว้เลยในฤดูกาลที่เหลืออยู่เขาบอกว่าเขาต้องการสัก 15 เกมติดต่อกันเลยให้นักกีฬาทุกคนในทีมนะครับได้สามารถลงสนามทำการแข่งขันพร้อมๆกันเขาต้องการบรรยากาศในการเล่นร่วมกันนะครับเคมีต่างๆในทีมความลงตัวความเข้าใจในการเล่นร่วมกันนะครับนี่คือสิ่งที่ tyronn lue เขาต้องการไม่ได้ต้องการเพียงแค่คาวายกับพอจอร์จหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับเพียง 2-3 คนเขาต้องการทั้ง 15 คนติดต่อกันทั้ง 15 เกมมาดูกันซิว่าจะทำได้อย่างที่ tyronn lue เขาคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าจากการลงสนามทำการแข่งขันที่เหลืออยู่อีก 50 เกมนี้เนี่ยนะครับและถ้าเกิดทำได้เนี่ย tyronn lue เขาก็มั่นใจลูกทีมของพวกเขานะครับว่ามีโอกาสที่จะไปสู่ฝันไปสู่ความสำเร็จที่ต้องการได้นั่นคือการคว้าแชมป์ NBA ดังนั้นสิ่งที่แฟนๆบาสรอจับตาดูหลังจากนี้เนี่ยนะครับนั่นคือสภาพร่างกายของควายและก็การเล่นต่างๆว่าจะเข้าที่ต่อเนื่องหรือเปล่าตอนนี้นี่ยังคงขึ้นขึ้นลงๆนะครับเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวไม่ค่อยดีถ้าเกิดยังคงรักษาระดับการเล่นได้แบบเกมที่ผ่านมานะครับกดระดับ 30 แต้มได้แบบนี้เนี่ย20 กว่า 30 ต้นๆอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับสภาพร่างกายเล่นอย่างต่อเนื่องไม่มีการบาดเจ็บใดๆรบกวนอีกเนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าสภาพของควายจะต้องพร้อมแล้วก็ดีเหลือเกินครับก่อนเข้าสู่เพลย์ออฟไม่ได้แตกต่างกับพอลจอร์จและก็จอห์นวอลเช่นเดียวกันนะครับฤดูกาลยังคงมีเวลาอีกมากมายถ้าเกิดนักกีฬาทุกคนของ LA Clippers อยู่กันครบๆอยู่กันพร้อมๆเนี่ยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าเราน่าจะได้เห็นการไต่อันดับของพวกเขานะครับไม่ต้องการที่จะเข้าสู่เพลย์ออฟในอันดับล่างๆนั่นหมายความว่าทีมของพวกเขาจะเสียเปรียบนะครับถ้าเกิดอยู่อันดับล่างๆการเล่นในบ้านต่างๆเรามาติดตามชมกันว่า LA Clippers จะทำได้อย่างที่ tyronn lue เขาตั้งแผนเอาไว้หรือเปล่านะครับมารอลุ้นไปด้วยกัน
เมื่อวานนี้ไมอามี่ฮีทกับสเปอร์ได้ทำการแข่งขันกันที่ประเทศเม็กซิโก แล้วก็เป็นไมอามี่ฮีทที่สามารถคว้าชัยชนะจากซานแอนโทนิโอสเปอร์ไปได้ การแข่งขันที่ประเทศเม็กซิโกในครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2019 เพราะว่าปัญหาเรื่องโควิดนะคะ หากเราไม่นับประเทศแคนาดาประเทศเม็กซิโกเป็นประเทศที่มีการจัดการแข่งขัน NBA มากที่สุดถึง 30 ครั้ง ก่อนหน้านี้ค่ะรอง commissioner ของลีกอย่างมาร์คเททัมเนี่ยก็ได้เอ่ยถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการขยาย NBA ไปที่ประเทศเม็กซิโก และล่าสุดอดัมซิลเวอร์แม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะยังไม่ทราบกรอบเวลาอันแน่ชัดในการขยายทีม NBA ก็ตาม แต่เขาก็บอกว่าประเทศเม็กซิโกเป็นหนึ่งในเมืองที่ทาง NBA พิจารณามาโดยตลอด แม้ว่าในเวลานี้จะเป็นลาสเวกัสกับซีแอตเทิลที่ถูกพูดถึงมากที่สุด แต่ก็อย่าเพิ่งตัดประเทศเม็กซิโกออกจาก list ในอนาคตนะคะ
ไปต่อกันที่ Milwaukee Bucks กันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่พวกเขาแพ้ Memphis Grizzlies แบบเละเทะเลยนะครับ พวกเขาก็เดินทางไปเยือนยูทาห์แจ๊สในการแข่งขันเมื่อวาน และก็สามารถเอาชนะแบบถล่มไปได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ไม่มียานิส อันเตติคุมโป ถือว่าเป็นการแก้ตัวคว้าชัยชนะ ลบล้างแพ้ที่แบบโอ้โหแพ้เละเทะจาก Memphis Grizzlies ได้ดีมากๆเลย และบัดนี้พวกเขากำลังจะได้กำลังเสริมที่มีประสบการณ์สูงอีกหนึ่งคนนะครับกลับมาร่วมลงสนามทำการแข่งขันนั่นคือโจอิงเกิลตัวของโจอิงเกิลเองเนี่ยนะครับเขามีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกตั้งแต่ 30 มกราคมกับยูทาห์แจ๊สหลังจากนั้นทางทีมก็มีการเทรดตัวของเขาไปอยู่กับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สนะครับและพอเทรดไปอยู่ปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้ใส่ชุดยูนิฟอร์มใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บอย่างที่บอกในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยก็มีการเซ็นสัญญาเอาตัวเข้ามาร่วมทีมนะครับโดยการเซ็นสัญญาแบบ taxpayer mid level exception นะครับ1ปี 6.4 ล้านเหรียญในช่วงที่มีข่าวการเซ็นสัญญาเอาตัวโจอิงเกิลเข้ามาร่วมทีมเนี่ยนะครับแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนเนี่ยก็ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าในเมื่อเขาบาดเจ็บหนักแบบนี้เนี่ยแล้วจะเอาเข้ามาร่วมทีมทำไมยังไม่แน่ใจเลยว่าจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันช่วยทีมได้หรือเปล่าต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่านักกีฬาอย่างโจอิงเกิลเนี่ยแหละถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทางมิลวอกกี้บัคส์เขาต้องการนี่ถือว่าเป็นตำแหน่งเป็นจุดที่ทางทีมมีปัญหามากเลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมามิลวอกกี้บัคส์ต้องการนักกีฬาที่มีรูปร่างค่อนข้างสูงนะครับมีการเล่นเกมรับวงนอกที่ดีสามารถสร้างจังหวะในการทำแต้มของตัวเองได้สามารถยิง3คะแนนได้ซึ่งตัวของโจอิงเกิลเนี่ยเขาทำได้หมดเลยอย่างที่ทีมต้องการและมากไปกว่านั้นนะครับก็เชื่อเหลือเกินว่า GM ของทีมอย่างจอห์นฮอสเนี่ยเขาก็น่าจะมีการตรวจสอบนะครับเกี่ยวกับทางทีมแพทย์ที่ทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บของโจอิงเกิลเองว่าเขาน่าจะกลับมาได้เมื่อไรจะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้แน่นอนใช่ไหมสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทางฝ่ายบริหาร Milwaukee Bucks เขาไม่น่าจะพลาดเพราะว่าในช่วง Media Day เนี่ยเราก็ได้ยินคำให้สัมภาษณ์ของจอห์นฮอสนะครับเขาบอกว่าเขาตั้งความหวังว่าตัวของโจอิงเกิลเนี่ยน่าจะกลับมาได้ในช่วงเดือนมกราคมแต่ถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเดือนธันวาคมเราก็น่าจะได้เห็นการกลับมาและก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าการฟื้นฟูการฟื้นตัวต่างๆของโจอิงเกิลเนี่ยคือทำได้ดีเราเห็นข่าวมาโดยตลอดนะครับว่าทางทีม Milwaukee Bucks เนี่ยก็ส่งตัวของโจอิงเกิลเนี่ยไปทำการซ้อมไปทำร่างกายที่ G League ทีมในสังกัดของพวกเขาเองเนี่ยแหละแล้วก็มีการซ้อมร่วมกับทีมอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ้อมยิงซ้อมทำร่างกายต่างๆซ้อมแผนและที่สำคัญในท้ายที่สุดสามารถซ้อมแบบเต็มรูปแบบแบบ 5-5 ได้นะครับจึงทำให้ทางทีมเนี่ยประกาศการกลับลงสนามทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับในวันอังคารที่จะถึงนี้เนี่ยแหละครับเจอกับ New Orleans Pelicans ถ้าเกิดนับตามเวลาของบ้านเราเนี่ยนะครับก็หย่อนไปอีกแค่ 3 วันเท่านั้นเองจะครบ 10 เดือนเต็มที่เขาทำการฟื้นฟูหลังจากที่ทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับตัวของโจอิงเกิลเนี่ยเขาอายุ 35 ปีเจ้าตัวไม่ได้เป็นคนที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับการเล่นที่มีความรวดเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ได้มีพลังกระโดดที่สูงส่งขนาดนั้นจึงเชื่อเหลือเกินว่าการกลับมาจากการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกับเกมการเล่นของตัวเขามากเท่าไหร่เพราะว่าหลักๆแล้วทั้งทีมเนี่ยต้องการการยิง3คะแนนนะครับต้องการเกมรับวงนอกยามที่เจอกับปีกทีมตรงข้ามตัวสูงๆหน่อยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทางทีมต้องการและเพื่อนๆลองดูตลอดชีวิตการเล่น NBA ของตัวโจอิงเกิลเองเนี่ยนะครับเขาคือนักกีฬาที่ไม่ผ่านการ draft ก็จริงแต่การยิง3คะแนนเนี่ยอยู่ที่ระดับ 40.8% เลยนะครับและในช่วง peak ๆเนี่ยเขายิง3คะแนนระดับ 15.1% เลย และเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับมิลวอกกี้บัคที่มียานิส อันเทติคุมโปพยากวางที่แข็งแกร่งและก็ดุร้ายเหลือเกินพยายามทะลวงวงในอย่างต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยพอเข้าไปปุ๊บแล้วติดคราวนี้ดีดออกมาเนี่ยมีให้เลือกเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจรูฮอยเดนี่ก็ยิง 3 คะแนนได้คริสมิลตันบรูคโลเปสบ๊อบบี้พอร์ติสจวอนคาร์เตอร์เวสลีย์แมทธิวเกรสันแอเลนเรียกว่าเพียบไปหมดเลยนะครับและคราวนี้ยังมาได้อย่างโจอิงเกิลเพิ่มขึ้นมาอีกโอ้โหอันตรายน่ากลัวมากๆเลย ดังนั้นจึงอย่าแปลกใจนะครับว่าทำไมบรรดาแฟนๆบรรดาสื่อส่วนมากเนี่ยก็ยังคงมองว่ามิลวอกกี้บัคส์เป็นทีมที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายมากๆ ยังมีโอกาสเข้าสู่นัดชิงสายยังมีโอกาสเข้าสู่ NBA Finals และก็ยังคงมีโอกาสคว้าแชมป์อย่างต่อเนื่องด้วยซ้ำไป เพราะว่าความน่ากลัวเหล่านี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน เพราะว่าการต่อสู้ใน Playoff เนี่ยนะครับเป็นซีรีส์แบบ 4 ใน 7 เกม หาทีมที่จะมาชนะ Milwaukee Bucks แบบ 4 เกมได้เนี่ยยากมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน มารอดูผลงานของโจอิงเกิลในวันอังคารที่จะถึงนี้กันด้วยนะครับ
ไปต่อกันที่ Derrick Rose ในซีรีส์ล่าสุดที่เจอกับ Chicago Bulls ค่ะ เป็นซีรีส์ 2 เกม แล้วก็ New York Knicks เนี่ยสามารถเอาชนะ Chicago Bulls ไปได้ทั้ง 2 เกม ในช่วงท้ายเกมนะคะ ทางโค้ชทอมทิบิโดก็ได้เปลี่ยนตัว Derrick Rose การลงสนามทำการแข่งขัน และแฟนๆ ใน United Center เนี่ยก็ต่างส่งเสียงเชียร์นะคะ แล้วก็ปรบมือให้กับอดีต MVP ของเขาตั้งแต่ฤดูกาล 2011 Derrick Rose เนี่ยถือว่าเป็น MVP ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ในตอนที่เขาได้รับรางวัล MVP นะคะเขาอายุ 22 ปี ตอนนี้ 34 ปีแล้วค่ะ และในช่วงหลังๆมานี้ค่ะ ตัวเขาเองเนี่ยหลุด rotation หลักของ New York Knicks นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมแฟนๆ อย่างพวกเราไม่ค่อยได้เห็น Derrick Rose ลงสนามทำการแข่งขัน และก็มีกระแสข่าวการเทรดเนี่ยอยู่เรื่อยๆ เลยนะคะ ตัวของทอมทิบิโดโค้ชของ New York Knicks ก็เป็นอดีตโค้ชของ Chicago Bulls และก็เป็นโค้ชของ Derrick Rose ในช่วง peak ๆก็ได้บอกนะคะ ว่าตัว Derrick Rose เองเนี่ยเหมาะสมและคู่ควรกับการ retire เบอร์เสื้อกับทางทีม Chicago Bulls เป็นอย่างยิ่ง และเมื่อถามถึงการติด Hall of Fame กับ Derrick Rose ค่ะตัวเขาก็ได้บอกนะคะ ว่าใครบ้างล่ะจะไม่อยากติด แต่ในท้ายที่สุดจะได้หรือไม่ได้เนี่ยผ่านไปอีก 2-300 ปีข้างหน้าเนี่ยคงไม่มีใครสนใจแล้วล่ะ ตอนนี้สำหรับตัวเขาค่ะนึกถึงสิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังจากที่เลิกเล่นบาสเกตบอล และเขาก็คิดว่านั่นก็คือเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดมากกว่าการแข่งขันบาสเกตบอล จะเป็นอะไรในตัวเขายังไม่ขอบอกในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะที่ Derrick Rose อยากจะทำในอนาคต ถ้าหากว่าถามแอดมินเอค่ะว่า Derrick Rose เหมาะสมจะเข้าสู่ Hall of Fame ไหมแอดมินเอตอบแบบไม่คิดเลยนะคะว่า Derrick Rose เนี่ยแหละค่ะคือนักกีฬาที่คู่ควรกับการติด Hall of Fame เป็นอย่างยิ่ง และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ